กำลังอยากจะได้ที่ดินน่านสักแปลงหนึ่ง อยากได้ที่ดินสำหรับสร้างบ้าน หรือทำเลสำหรับลงทุนสร้างรีสอร์ท อยากได้วิวสวยๆ ใกล้ชิดธรรมชาติ อยากหาซื้อที่ดินเก็บไว้ตอนเกษียณอายุ ก็อยากมาอยู่ที่บรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ ไม่ไกลจากโรงพยาบาล อยากได้ที่ดินน่าน ราคาไม่แพง ไม่ไกลจากชุมชน อยู่ใกล้ภูเขา อยากได้วิวทุ่งนา มีถนนและไฟฟ้าเข้าถึง อยากได้ที่ดินน่านสำหรับทำธุรกิจ ติดถนนเส้นหลัก กำลังอยากจะลาออกจากงาน แล้วย้ายมาทำธุรกิจอยู่ที่น่าน อยากได้ที่ดินบนเนินเขา มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน
ชอบอากาศที่น่าน ชอบบรรยากาศที่น่าน ชอบความเป็นน่าน แล้วก็ชอบ <laughs> คนน่าน
ที่ดินราคาถูกใจ สมเหตุสมผลจับต้องได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุก Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดที่ดินน่านที่คุณกำลังมองหาอยู่
Find property in your dream. Find Land Home.